อ่าค่ะมาที่เรื่องนี้อุ้ยอันนี้เป็นประเด็นเรียกว่าเป็นประเด็นใหม่นะเป็นประเด็นต่อเนื่องกันมานะคะจากการที่เจ้าของเพจข่าวนิกกี้ขยี้ข่าวนักแฉคลินิกเสริมความงามอะค่ะแล้วก็ตอนนี้มีเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับคดีตบทรัพย์กันอยู่แต่ว่าล่าสุดมันมีประเด็นใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะคือเมื่อวานนี้มูลนิธิแห่งหนึ่งนะคะมีการนำตัวลูกสาวแท้ๆของนิกกี้ขยี้ข่าวนั่นแหละไปแจ้งความดำเนินคดีแม่ตัวเองฐานทำร้ายร่างกายเพื่อขู่รีดเงินพ่อค่ะ
ครับ อื ม ครับ อื้อฮือ
นี่แหละเมื่อช่วงเวลาประมาณสักสี่โมงครึ่งของเมื่อวานนี้นะคะที่สน.ประชาชื่น นางสาวชลิดาพละมาศค่ะหรือว่าคุณต้นอ้อเนี่ยนะคะเป็นประธานกลุ่มเป็นหนึ่งเดินทางไปพบกับน้องผู้หญิงอายุสิบเก้าปีและสิบสี่ปีค่ะซึ่งเป็นลูกสาวแท้ๆของนาวสิรินทิพย์ศรีพักเวนไรท์หรือว่านิกกี้นะคะซึ่งเป็นเจ้าของเพจนิกกี้ขยี้ข่าว
ซึ่งก่อนหน้านี้ครับหลายๆคนน่าจะตามข่าวนี้กันนะครับว่ามีคลินิกเสริมความงามออกมาร้องนะครับว่าถูกคุณนิกกี้เนี่ยไปเขาเรียกว่าเรียกเงิน
ตบทรัพย์
อ่าคือไม่งั้นจะแฉนะจะอย่างงู้นจะอย่างนี้นะสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องราวมาพูดคุยกันในรายการปรากฏว่าเขาเคลียร์กันแล้วนะเขาบอกว่าไม่ได้ไปข่มขู่
ค่ะ อืม
ยืมเงินไว้ก่อนปรากฏนี่แหละครับผู้ที่ไปพูดคุยกันก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเป็นหนึ่งนี่แหละครับทำให้หลายคนบอกว่าพอจบรายการเคลียร์กันปั๊บลูกคุณนิกกี้มาร้องเลย
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะอันนี้กลั่นแกล้งกันหรือเปล่า
อ่านี่แหละค่ะเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังต่อแต่ว่าที่แน่ๆเรื่องนี้ทำให้คนที่อยู่รอบตัวคุณนิกกี้เนี่ยประหลาดใจเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่าดูภายนอกอ่ะเหมือนว่าเธอเป็นคนรักลูกมากๆเลยนะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ยังไงนะคะอย่างภาพที่เห็นเนี่ยคือลูกสาวคนโตค่ะร้องไห้เลยเล่าเรื่องราวให้นางสาวชลิดาฟังเนี่ยนะคะบอกว่าตัวเองแล้วก็น้องเป็นลูกสาวของนิกกี้ค่ะแต่คนละพ่อกันนะคะโดยพ่อของน้องสาวเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะมีฐานะเลยล่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาตนเองถูกนิกกี้ทำร้ายร่างกายโดยตลอดเลยทุบตีด้วยไม้ไม้แขวนเสื้อทั้งตบด้วยมือใช้ปลั๊กไฟพูดจารุนแรงใส่นะคะแต่ที่รุนแรงก็คือใช้น้องสาวเป็นที่รองรับอารมณ์ค่ะใช้ความรุนแรงกับน้องเพื่อข่มขู่สามีชาวต่างชาติเพื่อเรียกเงินค่าดูแลหลักหลายแสนบาทต่อเดือนเลยนะคะ
นั่นสิ อ่า
นี่ค่ะลูกๆออกมาแฉพฤติกรรมแบบนี้นะคะโดยน้องสาวที่อายุสิบสี่ปีค่ะก็เล่าว่าถูกบังคับให้วิดีโอคอลหาพ่อแล้วแม่เนี่ยแหละค่ะจะใช้ปืนจี้หัวบ้าง
โอ้โห
มีดจี้คอบ้าง
อ่า
เนี่ยเพื่อเป็นการข่มขู่ให้ส่งเงินมาเนี่ยนะคะ
คือพ่อเนี่ยเป็นชาวต่างชาติแล้วทำงานอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นเวลาที่อยากจะได้เงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะให้ลูกเนี่ยวิดีโอคอลไป
อืม
แล้วบอกพ่อว่าพ่อโอนเงินมาหน่อย
ค่ะ
เอาเงินไปทำอะไร
โอ้โอ้โห
นี่ฮะ
นี่แหละคือเขาบอกว่าเงินจำนวนนี้แม่จะเอาไปเที่ยวบาร์โฮส
เฮ้ย
อย่างนี้เลยคือต้องใช้วิธีนี้แหละค่ะข่มขู่ที่จะขูดรีดเงินจากพ่อของน้องได้เงินมาแล้วไปเที่ยวบาร์โฮสนี่เขาน้องน้องเขาให้ข้อมูลว่าอย่างนี้นะคะ
ฮะ
ซึ่งพ่อเนี่ยเคยส่งเงินมาให้หลักแสนแต่คือส่งบ่อยๆเงินก็หมดค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยแบบเลิกส่งแล้วแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ไปดูคลิปสั้นคลิปหนึ่งนะคะความยาวสักสามวินาที
อืม
เป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะซึ่งอ้างว่าในคลิปเนี่ยเป็นคุณนิกกี้นะคะถือมีดอิโต้พยายามจะพังประตูที่ล็อกเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 
นี่เหรอ
ใช่ไหมคุณผู้ชมลองลองช่วยกันดูนะคะถือมีดปังตออยู่ในมือแบบนี้
แล้วฟันเข้าไปโอ้โหดูสิ คือลูกบิดมันหลุดออกมาเลยอะ
โอ้ตายแล้ว
แล้วพยายามที่จะเข้าไปต่อด้วยนะ
ใช่ค่ะมีลักษณะก็คือข่มขู่นะคะ
แล้วไม่จบแค่นี้ฮะ
จะเข้าไปทำร้ายร่างกายอะไรแบบนี้
มันมีแชทข้อความครับที่ลูกสาวเนี่ยอ้างว่ามีการพูดคุยกับแม่
ใช่ค่ะ
พฤติกรรมดังนี้เลยฮะ
นี่เป็นการข่มขู่กันนะคะแล้วก็เห็นบอกว่ามีการทำลายหนังสือเดินทางด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในหลักฐานที่จะนำมาใช้ยื่นต่อพนักงานสอบสวนนะคะ นี่ก็เป็นการพูดคุยกันกับลูกจากนั้นค่ะทางกลุ่มเป็นหนึ่งพร้อมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.และนางพิษพันธ์ศรีชัยหรือว่าคุณปิ่นเลอลักษณ์อ่ะ
อ้าว
เจ้าของพยาบาลโรงพยาบาลเลอลักษณ์ที่มีกรณีกันก่อนหน้านี้นะคะ
เพิ่งวันก่อนเองนะฮะ
เออก็ได้พาเด็กทั้งสองคนเนี่ยค่ะเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สน.ประชาชื่นนะคะ โดยน้องอายุสิบเก้าปียังบอกว่าตนเนี่ยถูกทำร้ายเพราะว่าแม่ข่มขู่ต้องการเงินจากพ่อของตนด้วยเมื่อก่อนแม่ขอเงินจากพ่อบอกว่าจะไปทำธุรกิจแต่ต่อมามีปัญหาเงินหมด ซึ่งส่วนว่าจะไปเปย์บาร์โฮสหรืออะไรหรือเปล่าตรงนี้ก็ขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแต่ต่อมาพ่อก็โอนเงินตรงมาให้ตัวเองแทนนะคะ
ครับ
เธอบอกว่าเวลาแม่ดีเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแม่เนี่ยก็รักตนเองมากคนรอบข้างก็จะเห็นแล้วอุ้ยดูรักลูกมากเลยแต่เวลาโมโหเวลาร้ายขึ้นมาก็จะร้ายมากเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ลูกสาวก็บอกว่าอยากให้แม่คิดได้ค่ะแต่แม่ก็คิดไม่ได้สักทีไม่ไหวแล้วก็เลยตัดสินใจออกมาเปิดโปงเพราะว่าต้องการที่จะหลุดพ้นจากแม่แล้วค่ะ
หนูเคยเข้าแจ้งความมาแล้วเมื่อหลายครั้งแล้วด้วยค่ะ แต่ว่าในอดีตแต่ว่าณตอนนั้น หนูไม่ได้จะหากล่าวหาตำรวจหรืออะไรแต่เขาบอกหนูว่าคำยังข้อมูลยังไม่มากพอ และในอดีตตอนนั้นหนูก็เคยแจ้งมูลนิธิเขาก็บอกว่าเขาจะต้องเข้ามาสอบถามคุณแม่นะแล้วซึ่งหนูก็กลัว
อ่ะและอย่างที่พี่อาร์มและคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะคะเรื่องนี้ทางคุณชลิดาประธานกลุ่มเป็นหนึ่งนะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้แกล้งไม่ได้ปั่นเด็กตามที่นิกกี้กล่าวหานะคะเพราะว่าตนเองไม่ได้รู้จักกับเด็กเป็นการส่วนตัวแต่เด็กเนี่ยมาร้องขอความช่วยเหลือเองเพราะว่าที่ผ่านมาไม่มีใครช่วยเหลือจากนี้ค่ะจะพูดคุยกับทางพม.ว่าจะช่วยเด็กได้อย่างไรบ้างนะคะเพราะหากกลับไปเด็กน่าจะโดนหนักกว่าเดิมแน่นอนซึ่งน้องเนี่ยจะประสานไปหาคุณพ่อที่อยู่ต่างประเทศเพื่อพูดคุยหาทางออกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม ครับ
นี่ในช่วงที่มีการพูดคุยกันนักข่าวก็ถามด้วยว่าน้องโดนทำร้ายแบบนี้มานานหรือยังน้องบอกนับปีไม่ถูกเลยอะแต่ว่าย้อนไปนู่นแหละตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดส่วนความรุนแรงของการถูกทุบตีทำร้ายขึ้นอยู่กับอารมณ์ของแม่ค่ะ
ครับ คือพอดีก็ดีใจหายแต่พอโมโหขึ้นมาหรืออยากที่จะให้ทางนู้นส่งเงินมาให้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ทำร้าย
คือที่น่าสงสัยอย่างคือน้องบอกว่าเวลาน้องโดนทำร้ายจากการที่น้องทำความผิดอ่ะน้องไม่ว่าเลยนะแม่ทำโทษหนูได้แต่บางทีอ่ะหนูยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแม่ก็ตีหนูแล้วอ่ะหนูไม่ไหวจริงๆเนาะนะคะ
ครับ อืม หัวอกคนเป็นแม่ใช่ไหมนึกถึงลูกสาวตัวเองเลยนะฮะแล้วน้องสิบเก้ากับสิบสี่นะครับคือจะเดินทางอะไรเนี่ยต้องขออนุญาตผู้ปกครอง
อืม น่าสงสารค่ะ ค่ะ
พอผู้ปกครองเป็นแบบนี้บางทีจะกลับไปหาพ่อทำไม่ได้นะ
แต่น้องบอกเลยไม่อยากกลับไปแล้วแบบนี้นะ
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ